ชุมเห็ดเทศ คิดว่าหลายคนจะรู้จักอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเขา ถ้า ที่เมืองลาวเขาจะต้มใบเนี้ยกินลดความอ้วน เป็นยาถ่ายกินลดความอ้วน แต่สำหรับแม่ใช้ใบชุมเห็ดนี้ตำกับกระเทียมกับเกลือ แล้วก็ทาสำหรับคนเป็นกากเป็นเกลื้อน กากเกลื้อนนะ อันเนี้ยได้ผลพ่อแม่ใช้ตอนเด็กๆเลยค่ะตำตำตำแล้วมันจะมีน้ำออกมา พอน้ำออกมาเขียวๆเนี่ยเราก็เอามาทา เอามาทาตรงที่เป็นกากเป็นเกลื้อน อันนี้คือหายเด็ดขาด ตอนทำงานเราไม่ได้คิดเรื่องเพื่อคนอื่นอะเพราะว่าเราทำงานเราต้องคิดเรื่องเพื่อตัวเองเพื่อครอบครัว แต่พอวันหนึ่งที่แม่แบบรู้ว่าตัวเองไม่รอดต้องตายแล้วเรามานั่งนึกถึงไอ้ความดีอะไรอย่างเงี้ย มันมีทำนะความดีของแม่แต่ว่าในความดีเรามันไม่ได้บริสุทธิ์ใจจริงๆอะมันก็ต้องมีทุกอย่างต้องมีแบบ ต้องมีแบ็กกลับมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอเราใกล้ตายมาปุ๊บเนี่ยเราก็มานั่งพิจารณาแล้วก็คิดว่าอยากทำพอถ้าเราหายออกมาเราอยากทำ มันเลยเป็นที่มาที่ไปของทุกวันเนี้ยเกือบ20 ปีที่แม่ทำได้แต่ให้ ป่วยมาไม่มีอะไรแม่มาดูแลแม่ก็ดูแลให้ทั้งๆที่อย่างแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่แม่ก็ดูแลให้หุงข้าวให้กินตรวจเช็คอาหารให้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เขาได้หายพอเขาหายเขาก็มีความสุข แค่นั้นเองไม่ต้องการให้เขาเห็นความสุขที่แท้จริงก็คือ เงินเยอะไม่ได้มีความสุขนะ ตอนแรกก็เครียดกลัวธุรกิจจะไปไม่รอดแต่พอเราสวดมนต์แล้วเอาบุญให้กับพนักงานทุกคน แม่น่ะนั่งเอาบุญให้พนักงานเนี่ยเป็นชั่วโมงนะ ระลึกชื่อเขาระลึก บุญคุณของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องนึกถึงบุญคุณแล้วก็เอาบุญให้เขาแล้วก็เอาบุญให้บริษัทแล้วก็เอาบุญให้กับคู่ค้าของเราที่เขาคู่ค้ากับเราอะเอาบุญให้หมดนั้นชั่วโมงหนึ่งอะนั่งเอาบุญให้กับคนที่มีพระคุณเราอะ บุญเนี่ยจะเป็นของที่จับต้องไม่ได้แต่ตราบใดที่ร่างกายคุณยังกระทบกับลมเนี่ยลมก็ไม่มีตัวมีตนแต่ทำไมลมส่งผลให้ใบไม้หวั่นไหวได้บุญเนี่ยก็ส่งผลให้ชีวิตเราอะหวั่นไหวแล้วก็สามารถเจริญรุ่งเรืองได้ด้วยอานิสงส์ของบุญเช่นเดียวกันกับกรรมชั่วก็สามารถทำให้ชีวิตของเราตกต่ำได้เหมือนกัน